ตั้งแต่เปลี่ยนเบอร์สาวหายไปหมด
โอ้โหเนี่ยผมแค้นอาจารย์ทุกวันเนี่ย อาจารย์เปลี่ยนให้ผมผู้หญิงผมหายหมดเลย แต่ต้องบอกก่อนว่าช่วงที่ใช้ไอ้เบอร์นี้เนี่ยนะตอนนั้นชีวิตแบบโอ้โหคือหาเท่าไหร่ก็หมดหาเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ฮะ
อืม คือพื้นฐานตัวเลขสังเกตนะฮะ
เกี่ยวนะ
ครับ
เบอร์พี่เอกเนี่ย มีสองถึงสี่ตัว
ครับ
ใช่
เลขสองจริงๆเนี่ยก็แทนการเงินปัญหามันคืออย่างนี้ถ้าเจ็ดชนสองเมื่อไหร่เนี่ยวิบัติทางการเงิน
ฟิตเลยอ่ะ
อ๋
อ๋อ
อืม
นะครับแล้วก็สองหลายตัวเนี่ยจะมีนิสัยคือเป็นคนใจอ่อนไง
อ
อืม
พี่ผมไม่มีเงินก็ควักให้เป็นงั้นหรือเปล่า
อืม
อ่า
อื
ใจอ่อนไหม
ม
บี แอล เอส สามหกห้า สารสกัดจากพลูคาว ที่อุดมไปด้วยควอซิทีน ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ และต้านการอักเสบ เสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ในส่วนของมะขามป้อม ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย และต่อต้านอนุมูลอิสระ ที่สำคัญเบต้ากลูแคนจากยีสต์ช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ต้นกำเนิด และระบบภูมิคุ้มกัน และลูทีนซีแซนทีน ช่วยบำรุงระบบประสาทตา และชะลอการเสื่อมของตา สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอท สามหกห้า ว้าว หรือโทร ศูนย์หกสี่ เก้าหนึ่งห้า สี่หกสี่เจ็ด นี่แหละ คือสิ่งดีๆ ที่เราอยากส่งต่อ
กลับมาเบรกนี้คุณผู้ชมคะแขกรับเชิญเราพร้อมแล้วนะคะที่บอกว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญเป็นป๋า
ครับผม ครับ
ป๋าอะไรป๋าคนไหนนะคะต้อนรับก่อนนะคะป๋าเอกสบายดีค่ะ
ครับผม ครับ
สวัสดีค่
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัส
สวัสดีครับ
ะ
ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แหมทำหน้าง่วงมารอนาน
ครับผม
ก็พี่
รายการเรา
ก็พี่เขารอตั้งนาน
ทุ่มครึ่ง มาสี่โมง
หนูเห็นป๋านั่งปุ๊บ
ผมชอบสตูนี้มากเลยอ่ะ
ครับ
ทำไมคะ
จะเย็นไปไหนเนี่ย
โอ้โห
จะบอกว่าตอนแรกนะ
เออ
ฮะ
ใส่เสื้อตัวเดียวนะพอเข้าปั๊บทำไมมีเสื้อตั้งสองตัว
ครับผม
อืม
โอ้โหไม่ไหวหนาวหนาวหนาวมาก
หนาวใช่ไหม
จำกันได้ไหมฮะ
ครับผม
นี่ตอนนี้เขาลองออกกันแล
ป๋าเอกเอกพล้ชัยวัฒน์
วใช่แล้วสบายดีทีวี
อืมสวัสดีสวัสดี อีกรอบหนึ่ง ครับผม
ถ้าดู King of Number ก็จะรู้ว่าใคร
เออ อ่
นะ
ครับผม
าก็จะเห็นพบไปกับอาจารย์
แต่อาจารย์ครับ
บ่อยๆ
ตลอด
ไป
ครับ
เลยใช่ไหมคะไปไป
ไปด้วยกันครับ
ครับผม
ไหนไปด้วยเลย
คือ คือผมอยู่บ้านเฉยๆเหงา
ครับผม
ไม่เป็นไรว่ะอาจารย์ผมไปทุกคนนะ
เหงา เหงา
คือ
ว่างเป็นดีเจที่ค่อนข้างจะว่าง
ว่า
เอ
ว่างมากครับ
ครับผม
อ
ว่างมาก
ว่างนี่ดีเหรอครับ
ไอ้นะฮะ
ฮะ
ว่างนี่ดีเหรอ
ดีครับดีดีครับคือวันๆจะได้มีเรื่องคิดเยอะๆเออนะไม่ได้ไม่ฟุ้งซ่าน
ว่างดีอะว่างดี เออ
เออ
นะครับ
อ่ะเห็นตอนแรกอาจารย์อาจารย์บอกว่าตัวเลขวันนี้
ใช่เกี่ยวกับป่าเขา
คือเจ็ดสองห้าแล้วเกี่ยวกับป่ามากเลย
ครับ
อ่าใช่ใช่
มันเกี่ยวตรงไหนยังไงอะคะ
อ่ะดูเบอร์เก่าก่อนเบอร์เก่า
คือ
ดูเบอร์ก่อน
คือเลขนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า
ครับ
ตอนนี้ขึ้นได้หมดเลยใครจะโทรไปโทรไปเลยติดใครก็ไม่รู้เพราะเลิกใช้ไปแล้ว
อ่ะ
นะครับ
เออ
เอาเบอร์เก่า
ศูนย์อ่าศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดสองสองห้าสี่สองสอง
ครับ ครับผม
เอาไป
หนึ่ง
โอ้
บอกเลขเต็มอีก
เต็มเลยบอกไปเลย
อ่ะ อ่ะ
ใครจะโทรโทรไปเลย
โทรไปโทรไปไม่เจอ
เต็มที่
ไอคนที่เอาไปเนี่ยน่าสนใจว่าตั้งแต่ใช้ชีวิตเป็นยังไง
น่ะ
เออโทรไป
เออ
อ่ะอ่ะ
ถามมัน
ป๋า
นะครับ
ใช้ใช้แล้วเป็นยังไงครับไอเบอร์เบอร์เก่านี่
เจ็ดสองสองเอ๊ะแต่เมื่อกี้เราเป็นห้าสองเจ็ดหรือว่าเจ็ดสองห้าไม่ใช่เหรออาจารย์
คือ
นี่ไงเจ็ดสองสองแล้วมีห้า
พอดีว่ามัน
อืม
มันดึงกลุ่มตัวเลขมาทาย
อ๋
เป็นกลุ่ม
นะครับแต่ว่าผลนั้นเกิดขึ้นจริง
อ ค่ะ
ครับ
ถึงจะเอาอะไรมาขั้นกลางก็ตามก็ยังเกิดได้อยู่
มีเจ็ดสองมีสองห้า
ง่ายๆเลยตั้งแต่เปลี่ยนเบอร์สาวหายไปหมด
โอ้โหเนี่ยผมแค้นอาจารย์ทุกวันเนี่ย
<laughs>
อาจารย์เปลี่ยนให้ผมผู้หญิงผมหายหมดเลย
แต่ไม่มีใครมาช่วยใช้ตังค์ไง
จริง
ไม่
ก็เข้ามาแต่ผู้ชายไง
ๆอ
เออ
ไม่เหลือเลยทีนี้
๋อ เป็นงั้นไป
ครับผม
นะครับต้องบอก
แสดงว่าตอนมีสาวไม่ดีใช่ไหมป๋า
คือถามว่าดีไหมก็ดีนะล้านลาดี
อ่า
ไม่เหงา
เออเออไม่
ฮะ
แต่ว่ากระเป๋าตังค์ไม่สบาย
เหงา เออ
เออ
นะครับรู้สึกว่าจะแย่นิดหนึ่งคือต้องบอกนิดนึงว่าไอ้เบอร์นี้เนี่ยผมไปได้มาที่ตะวันนา ผมไปเดิน เขาจะมีเลขสวยที่เขาขายอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่า
ผมพยายามจะเลือกเลขที่เอ่อมันจำง่ายๆ
เออ
ผมไม่รู้เรื่องศาสตร์ตัวเลขอะไรเลย
อ๋อ
สมัยนู้น
อืม
รู้
กี่ปีแล้วกี่ปีแล้ว
รู้อย่างเดียวว่า โอ้ละสามสี่ปีนะ เบอร์เนี้ยใช้มาสามสี่ปี
ครับ ครับ
เออ
นะครับแล้วก็เบอร์นี้เนี่ยผมจำได้ว่าเป็นเป็นเบอร์ที่มันจำง่ายเออเลขจำง่ายเนอะเจ็ดสองสองห้าสี่สองสอง
เอ้ย
เพราะมัน
เฮ้ย
ดีมากเลย
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลอ่า
เออ มามันเบิ้ลเบิ้ลง่ายๆอ่ะ
อ่า
แล้วก็ผมเป็นคนที่ใช้อ่าศูนย์อ่าเลขศูนย์แปดหนึ่งมาตลอดทั้งชีวิตไม่เคยมาไอ้ศูนย์แปดเก้าศูนย์แปดเจ็ดศูนย์
อ่า รุ่นแรกรุ่นแรกมือพวกเบอร์รุ่นแรก
อ่าเขาเรียก
ไม่
อ่า
เศรษฐีเก่า
หรอก
อ่า
ครับ
คือหลายคนชอบอย่างเงี้ยไปหาเอาแบบเบอร์เก่าๆต้องศูนย์แปดหนึ่งเท่านั้นเอาถึงจะเก่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่ะทีนี้พอมาเปลี่ยนปุ๊บ
เออศูนย์แปดหนึ่งเท่านั้น ใช่
เป็นไงฮะ
เราต้องบอกก่อนว่าช่วงที่ใช้ไอ้เบอร์นี้เนี่ยนะ
ฮะ
ตอนนั้นชีวิตแบบโอ้โหคือหาเท่าไหร่ก็หมดหาเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ฮะ
อืมเพราะว่าหญิงเยอะ
คือมัน
ไม่เกี่ยวด้วย
ไม่
มันก็ไม่ได้เกี่ยวนะ
คือพื้นฐานตัวเลขสังเกตนะฮะเบอร์พี่เอกเนี่ย
ครับ
มีสองถึงสี่ตัว
ครับ
ใช่
เลขสองจริงๆเนี่ยก็แทนการเงิน
ครับ
ฮะ
เขาบอกว่าบางอาจารย์บอกว่าเนี่ยมีเลขสองเยอะจะมีเงินสด
ครับ
อืม
มีเงินสดไหมฮะ
โอ้โห สดมากเลยอ่ะ สดจนเลือดซิบเลยอ่ะ
ปัญหามีอย่างนี้ถ้าเจ็ดชนสองเมื่อไหร่เนี่ยวิบัติทางการเงิน
อ๋
อ๋อ
อืม
นะครับแล้วก็สองหลายตัวเนี่ยจะมีนิสัยคือเป็นคนใจอ่อนไง
อ
อืม
พี่ผมไม่มีเงินก็ควักให้เป็นงั้นหรือเปล่า
อืม
อ่า
อื
ใจอ่อนไหม
ม
คือจะจะให้
ลองลองขอดู
คนเดินมาหา
ลองขอดูลองลองขอ
ก็ตอนนี้ป๋าเปลี่ยนเบอร์ไปแล้วอ่ะ
แล้วลองขอดูใหม่สิ
ขอแหวนแล้วกันเนี่ยแหวน
ขอขออะไรดีอ่ะ
ขอแหวนนี่
ป๋าหนูขอตังค์ป๋าได้ไหมคะเนี่ย
เอาได้เอาเท่าไหร่เท่าไหร่
หนูไม่คิดเลยมากเลยขอยี่สิบพอ
โอ้โหควักให้เลย
โอ้โห
<laughs> อย่างเงี้ย
คือ มันเป็นนิสัยเดิม
อ่ะ
เออ
นิสัยแบบเนี้ยอันนี้คือพูดจริงๆนะจริงๆแล้วผมเป็นคนที่งานเยอะมาก
ครับ
อืม
วันหนึ่งเนี่ยถ่ายรายการต้องบอกว่าเช้ายันดึกอ่ะ
อ่ะผม
ฮะ
เป็นเงี้ย
ผมรู้จักป๋าเนี่ยมานานนับปีแล้วแต่จะ
นะ
เออ
เมื่อก่อนก่อนจะเปลี่ยนเบอร์อะพอจะเห็นนิสัยอย่างหนึ่ง
อืม
ป๋าก็ชอบเสียตังค์
ก็เลยเป็นป๋าไง
ชอบ ชอบเสียตังค์แบบ ไปเอาโปรเจกต์อะไรมาทำแล้วที่มันไม่ได้ตังค์อ่ะ
อืม
แกชอบทำ
อ่าจะชอบทำ
ลงทุนร้านอาหารก็เจ๊ง
เออ
อ่า
เอ่อลงทุนทำรายการก็เจ๊ง คือ
อยู่เฉยๆก็ได้
ไม่ไม่ สองเยอะเนี่ยคนเอาเปรียบง่ายเป็นคน
อืม
อ๋อ
ใจดีใช่ไหมฮะ
ฮะ
อ่า
คนก็จะบอกว่าขอนี่ขอนี่ขอนั่น
อืม แล้วก็ใจดีให้ให้ตลอดอ่ะ
ครับผม อืม อันนี้ พอเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนเป็นอะไรอะคะสี่หกสามเก้าหนึ่งห้าหกตัวแรกไม่ต้องบอก
เปลี่ยน อ่า คือ
สามตัวหน้าไม่ต้องบอก
เดือนแรกมันก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกมารู้สึกตอนตอนที่หลังจากที่ผมไปไปบวชผมไปบวชอยู่พักหนึ่ง
อืม
อ่า
พักหนึ่งผมบ้าบวชมาก
ฮะ
อ่า
ก็คือเข้าวัดบวชพราหมณ์เข้า
นี่
ครับผม
ผมผมผมแกล้งใส่รหัสนะ
ฮะ
จากคนที่ไม่เข้าวัดเนี่ยผมใส่รหัสเข้าวัดเสร็จเรียบร้อย
เก้าหนึ่งห้า
ใช่
จริงป่ะ
ใช่ก็มี
อ่า
จริงเหรอ
ก็มีหนึ่งห้านี่ไง
ใช่รหัสเข้าวัด
อ๋อเก้าหนึ่งห้านี่คือเข้าวัดเหรอ
<laughs>
มิน่าล่ะ
ให้ทำบุญบ้าง
คือผมบอก
ว่างปุ๊บไปบวช
ฮะ
ผมเนี่ยปกติแล้วก็คือทำบุญเข้าวัด
ครับครับ
จุดธูปไหว้พระ
ครับ
อ่า
ก็เหมือนกับเป็นการท่องทัวร์เที่ยวเที่ยววัดนั่นแหละ
เที่ยววัด
อ่าแต่ไม่อยู่
ครับ
ค่ะ
อ่าแต่แต่ไม่ได้อยู่วัดนอนวัดแต่พระตั้งแต่เบอร์นี้เนี่ย
วัดไม่ได้นอนวัด
ครับ
อะไรก็ไม่รู้มันดลใจให้ผมไปนอนวัดวัดสังฆทานเนี่ย
ฮะ จริงเหรอฮะ
เหรอ
บวชตอนเย็นศึก
เป็นหนี้หรือเปล่าตามมาถึงบ้านทุกวันนอนวัดดีกว่า
ไม่ใช่ ไม่มีตังค์จ่ายค่าห้องทุยไม่ใช่ เข้าวัดตอนเย็นออกตอนเช้าเป็น
ครับผม ครับ
อ่า
อย่างเงี้ยเกือบทุกอาทิตย์
เห
อืม
อ่าใช่
รอ
อย่างน้อยนะการเข้าวัดนะ
รู้สึกว่าอยากไปเอง
อยากไปเองอยากไปเองใช่
ถูกไหม
ป๋าเคยบอกเข้าวัดมีข้อดีนะหนึ่งไฟไม่ได้ใช้สองข้าวมีกิน
ใช่
พี่
ครับผมผู้หญิงที่ไปบวชด้วยกันก็สวยสวยโอ้ย
ลดความอ้วน นะ
พี่
ได้ทำสมาธิ
ไม่ใช่แล้วป่าเขาไปบวชจริงๆเขาไปนั่ง
ครับ ครับ
เออ
สมาธิถือศีลสวดมนต์
อ่ะ สิ่งที่ได้กลับมาคือ
เพราะว่าเลขเก้าหนึ่งห้า
อ้าวแล้วเรื่องงานล่ะเรื่องงาน
เรื่องงาน
อ่าเรื่องงาน
อ่าเรื่องงานเอามาพูดถึงเรื่องงานกันบ้างดีกว่างานเนี่ยก็
ครับ
ก็ดีขึ้น
ฮะ
อืม
จากที่เคยอ่าราคาตบไหลก็เริ่มไม่ตบไหลละ
ไหลสุดไหลสุด
อ่า
งานไหลซุดอะไรต่างๆเริ่มเริ่ม
ขอบใจนะขอบใจนะ
อ่า
เริ่มจะหายไปละอ่าก็จะเริ่มเป็นงานที่มี
ขอบใจ มันเป็นมันเป็น
เริ่มเป็นเริ่มมีแจกจ่ายซอง
เงินเข้ามา
คือต้องบอกก่อน
ให้บ้างละ
ใช่ครับ
ป๋าเอกเป็นดีเจในแนวของลูกทุ่ง
ห้า
อ่าเป็นเป็นอาสยามเนาะ
อ่าฮะ
ใช่
เป็นดีเจลูกเกี่ยวกับเพลงลูกทุ่งรุ่นแรกๆ
อืม
ครับผม
จนถึงตรงนี้วงผมเคยทำรายการซุปเปอร์ลูกทุ่งคนรู้จักดีผมรู้ว่าลูกทุ่งนี่คือไงรู้ไหมงานตบไหล่เยอะ
อ่ะ
งาน
ขอบใจ
เยอะ
ตบไหล
นะน้องนะช่วยอ่าต่อไป
มาก ขอบใจนะขับขับรถไปร้อยโลไปเลย
เออ
เออ
เสร็จงานป้าขอบใจนะรู้สึกรู้สึกว่าอิ่มใจทันที
ขอบใจนะโอเคไม่เป็นไร
งานงานน้ำตาซึมนะครับ
อิ่มใจมาก
ขอบใจ
<laughs> ซึ้ง
อ่า
เยอะนะ
เหรอคะ ซึ้งใช่ไหมคะซึ้ง
มาด้วยใจครับผม
ใช่ แล้วแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย
เออ
อ่ะ
มันก็มีอีกตัวหนึ่งที่ผมทำก็คือผมไปไปทำเด็ก
ครับ
กลุ่มหนึ่งไปเจอเด็กกลุ่มหนึ่ง
อ่าอ่านี่ที่สำคัญ
ทำเป็นวงดนตรีขึ้นมา
อ่า
อืม
อ่า
เมื่อกี้พูดว่าทำเด็กผมตกใจ
ทำ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ทำเด็กท้อง
อ่า
อาจารย์ก็แหม่
เออ
ทำเด็กหมายถึงว่าผมไปปั้นศิลปิน
ไปไปปั้นศิลปิน
ครับผม
อ่านะครับ
น้องออยรู้จักวงเส้นเล็กไหม
ไม่รู้จัก
รู้จักใช่ไหม
ผม
เออ
ถ้า
รู้จัก
ถ้าพี่จะร้องเพลงอยากโทรไปหา จัง แต่ตังยังไม่เติม
โอ้ โหเลิกเถอะ
โปรโมชั่นเสริม
เออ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 คุณล่ะ
โทรฟรีก็เพิ่งหมดโอ้ยอดที่เจ็ดแปดล้านวิวแล้วนะ
อย่าบอกนะป๋าแต่งอย่าบอกนะป๋าแต่ง
อ๋อไม่ใช่ครับเอ่อผม
ไปขุดมา
ป๋าปั้นใช่ไหมป๋าป๋า
ผมไปขุดมาใช่
ไปขุดมา
ปั้นเขาขึ้นมาใช่ไหมเออ
ครับผมแต่จริงเขาร้องเพราะกว่านี้นะผมผมร้องเพี้ยน
ก็ คือจริงๆแล้วเนี่ยเด็กกลุ่มนี้เนี่ยผมตอน
ครับ
หนูก็ว่าอยู่
แรก ตอนนี้ก็คืออยู่ในสังกัดของ อาร์ เอส
ครับ
อ่า
ก็ตอนแรกก็ไม่ได้หวังว่ามันจะจะแบบเออแค่พอแบบมีงานเข้ามาให้มาเลี้ยงเด็กได้ก็โอเคแล้ว
อ่า
ครับผม
สรุปไปไปมามายอดดาวน์โหลดอันดับหนึ่ง
ดัง
แล้วตอนนี้อันดับหนึ่งของค่ายเป็น
เป็น
ครับผม
เพลงที่มาแรงมาก
ไง
รู้ซะบ้างนะโลกภายนอกเขาเป็นยังไงนะ
เออ เออ
อ่า
เขาก็รู้กันทั่วประเทศไม่รู้อยู่
รู้รู้
ชื่อวง Select
คนเดียว
รู้แล้วแก้มงั้นแหละอยากให้พี่ยูร้องเพลงให้ฟังเออ
เออ โอ้ ยโอ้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 ย
ก็ดีขึ้นก็ดีขึ้นครับ
เออ
ครับ
เออ
มันก็ได้อะไรที่มันกลับมาโดยที่บางครั้งบางทีเนี่ยเราเราไม่คาดฝัน
ครับ ครับ
คือตัวเลขเนี่ยนะครับหกสามเก้าเนี่ย
อืม
ครับ
แข่งอะไรก็ชนะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
จับอะไรก็จะแม่นนะครับ
ครับ
อืม
อืม
แล้วไอ้ตัวหนึ่งห้าหกเนี่ยผู้ใหญ่เมตตา
ห้า
รู้สึกไหมว่าเออไปทำงานแล้วผู้ใหญ่เปิดโอกาสให้เราเยอะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
อ่าอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ใช่ใช่ก็ก็รู้สึกได้อะครับ
อืม
ก็ไม่รู้นะมันมันมันเป็นเรื่องที่แปลกมันเป็นเรื่องที่ผมไม่เคยเชื่อเลยในชีวิต
ครับ
เรื่องเกี่ยวอะไรพวก
ถามหน่อยทำไมถึงเปลี่ยน
ทำไมถึงเปลี่ยนอ่ะ
ใช่ใช่ไหมครับ
ก็ ก็มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วว่ะ
อยาก
อ๋อ
ชีวิตเนี้ยเอาเปลี่ยนก็เปลี่ยนเถอะ
เออ
อ๋อ
เออ
คือ
ก็ก็มาในแนวว่าก็ทำทุกอย่างแล้วไง
เออ
อ่ะเปลี่ยนลองดู
คือเมื่อก่อนเนี่ยผมมันมันมันมีเรื่องฮามีอยู่ยุคหนึ่งที่เอ่อ พี่ติ๊กพี่เอ้ยเอาชื่อเล่นพี่ติ๊กแล้วกันเปลี่ยนชื่อก็น่าจะรู้กันอยู่ว่าใคร
ครับ
นะครับเขาให้ผมไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล
อืม
ครับ
เดิมทีเนี่ยเอ่อผมชื่อเอกพลชัยวัฒนุสรณ์แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นนายทิติทัศน์ภักดีนุสรณ์โอ้โหชีวิตจากลุ่งลุ่งนี่พังเลยอ่ะเรียกว่าพังดีกว่า
โด เดี๋ยวไม่ต้องพูดก็ได้เดี๋ยวพี่เขาน้อยใจ
เพราะว่าคนจำชื่อไม่ได้ใช่ไหมหรือยังไง
สายสายฟ้าฟาดเลยอ่ะ
อ่า
เออคือแบบต้องอาศัยวัดนอนกินเลยอ่ะต้องขนาดนั้นอ่ะ
จะต้องเปลี่ยนกลับเลยไหมกลับ
พัก
เออผมก็เลย
ไปใช้ชื่อเดิมไหม
นามสกุล
ไม่ผมก็เลยแบบไม่ค่อยเชื่ออะไรพวกอย่างนี้แล้วอ่ะ
เดี๋ยว นามสกุลภักดีภักดีเลยเหรอ
ภักดีนุสรณ์
ผมได้ยินบ่อยนามสกุลเนี้ยในไข่หัวเราะเนี่ย
เออแบบ
ชอบใช้กันไอ้นามสกุลพวกเนี้ย
เอ
เออหนังสือไข่หัวเราะน่ะ
เออ
ผมก็เลยแบบ
เลยเลยแบบไม่เชื่อใช่ป่ะ
เลิกเลิกเชื่ออะไรทั้งนั้นไอ้หมอดูหมอเดาหมอมาผมไล่เตะหมดอ่ะ
อ่า ครับผม
เออ
อาจารย์เกือบโดนแล้วนะ
ครับผม
เออ
จน
แล้วอาจารย์ไปยังไงถึงไปแบบสะกิดป่าเขาได้ว่าเอาเปลี่ยนอะไรอย่างงี้
อ่ะ ครับ
คือวันนั้นด้วยอารมณ์อะไรก็ไม่รู้เหมือนกุมารทองเข้าสิง
ครับ
ไม่ตอน
<laughs> อะไรสักอย่างหนึ่ง
ตอนนั้นมาหน้าก็ซีดแล้วหน้าก็ดำแล้ว
ครับผมไม่มีข้าวกินซีดหิวน้ำตาตก
ตอนที่เจอกัน
ครับผมนะครับมันมันก็เลยเป็นจุด
เออ
ฮะ
ที่แบบเออมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วเปลี่ยนก็เปลี่ยน
อ่ะ อ่ะ
อืม
ก็ยังนิ่งๆอยู่ครับเดือนแรกก็ยังนิ่งๆ
ค่ะ
อืม
อยู่ก็ยังแบบเออไม่เออหลังจากนั้นมัน มันพาให้เราไปเจออะไรแปลกๆเฮ้ย
ครับ
อืม
ใช่เหรอ
อืม
ค่ะ
เฮ้ยใช่เหรอเฮ้ยใช่เหรอ
อ๋อ
อ่า
เฮ้ย
ใช่เหรอใช่เหรอแล้วมันดีขึ้นดีขึ้นแต่สิ่งที่ผมแค้นทุกวันนี้คือผู้หญิงผมหายหมด
โอ้ โห อะไรวะใช่ใช่ โอ้โห
เอางี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกหน้ามาดูกัน
ครับผม
ใช่
ว่าไอ้ที่ว่าใช่เหรอใช่เหรอเนี่ยคืออะไร
และก็สิ่งที่ป๋าจะบอกกับเราก็คือตั้งแต่ไปทำรายการ King of King of Number จน episode ที่สี่เนี่ย
อืม
เจออะไรมาบ้างเจอกับตัวเอง
อ่า
ไปมากับตัวเอง
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
สักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าคุณ
อ่า
หาแน่ครับ
ผู้ชม อ่า
บี แอล เอส สามหกห้า สารสกัดจากพลูคาว ที่อุดมไปด้วยควอซิทีน ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ และต้านการอักเสบ เสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ในส่วนของมะขามป้อม ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย และต่อต้านอนุมูลอิสระ ที่สำคัญเบต้ากลูแคนจากยีสต์ช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ต้นกำเนิด และระบบภูมิคุ้มกัน และลูทีนซีแซนทีน ช่วยบำรุงระบบประสาทตา และชะลอการเสื่อมของตา สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอท สามหกห้า ว้าว หรือโทร ศูนย์หกสี่ เก้าหนึ่งห้า สี่หกสี่เจ็ด นี่แหละ คือสิ่งดีๆ ที่เราอยากส่งต่อ
และแล้ว
อะ อยากรู้
ครับผมป๋าเองก็มาเป็นเขาเรียกว่าพิธีกร
เมื่อกี้
ครับผม
ใช่
ก็
ในรายการของ King of Number ช่อง superบันเทิงของเรา
อืม ใช่ค่ะแล้วไปเจออะไรแบบว่า
เป็นยังไงฮะ ผมถามนิดนึง
ฮ่าฮ่า
เตรียมไหม
จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมบอกเล่าเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงแล้วกันว่าผมไม่เคยทำรายการอะไรที่เกี่ยวกับแบบเนี้ย
อืม
ผมทำแต่บันเทิง
อ่า
ค่ะ
ทำบันเทิงมาตลอดว่าก็โวกเวกโวยวายบ้าบอคอแตกเล่นตลกอะไรกันไป
ครับ
อ่า
แต่เนี้ยมันเป็นรายการที่แบบเฮ้ย ตอนแรกก็งงๆเฮ้ยจะได้เหรอวะ
ไปหาคนข้างนอก
อ่าแล้วคือแล้วถ้าเกิดไปแล้วเราเป็นพิธีกรถ้าเกิดเราวิ่งเข้าไปชนคนที่ไม่รู้จัก
ความเชื่อ อืม
แล้วไปเดาเขาแบบแย่ๆอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
จะโดนกระทืบกลับมาไหมในใจคิด
ครับผม
เฮ้ยป๋าจะโดนทืบไหมเออ
อ่ะ ตัวชวนด้วย
คือคือมันเป็น question mark อยู่ในใจป๋าป๋าอยากจะถามอาจารย์แต่ก็ไม่กล้าถาม
ไม่กระถาม
อ่ะ
กลัวตกงานไง
อ่า
เอออาจารย์มันยังไงเนี่ย
เออ
เออแต่สรุปแล้วเนี่ยทุกคนที่ที่สิ่งที่เราสัมผัสได้เนี่ยอาจารย์เวลาที่เข้าไปหาแต่ละคนเนี่ยเข้าไปทำนายผมจะเป็นคนตัวชนก่อนเป็นการชนเหมือนกันชนอ่ะ
อ่า
อ่ะ
พุ่งเข้าไปก่อนพอเข้าไปปุ๊บปึ้ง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 พออาจารย์ทำนายเสร็จปุ๊บบางเคสน้ำตาไหล
หรอ
อย่างเคสอะไรบ้าง
มันเหมือนกับ มันเหมือนกับอะไรอ่ะ
โดนใจจี้จุด
มันโดนเออมันไปจี้โดนจุดเขาอะ
เออ
อืม
แม้กระทั่งคนเขาเลิกกันอาจารย์ไปอยู่ในมุ้งเขาหรือไงเนี่ย ผมก็งงนะ
จริงเหรอ
เออ
มันมีอยู่เคสหนึ่งที่ตลาดโบเบ้
ครับ
อืม
เป็นร้านขายอะไรสักอย่างหนึ่ง gift shop มั้ง
ฮะ อืม
อ่าอาจารย์เข้าไปเทป
episode หนึ่งเทปแรก
เทปแรกเลย
ครับผม
อืม
อาจารย์เข้าไปไปรู้เขาด้วย เขาทะเลาะกับแฟนเขามีปัญหากับครอบครัวเขาเอ๊ะอาจารย์นี่ไปยุให้ครอบครัวเขาแตกร้าวหรือเปล่า
อืม
สักพักนึงน้ำตาซึมเรื่องจริง
เรื่องจริง
ปรากฏว่าเขาเลิกกันจริงๆอยู่แล้ว
ใช่เขาเลิกกันจริงๆอยู่แล้วเขามี
อื
อ๋อ
ปัญหา
อืม
ม
กับสามีเขา
ครับ
ค่ะ
อ่าอาจารย์ก็เลยแนะนำผมก็มานั่งวิเคราะห์เฮ้ย อาจารย์นี่ดูไปดูมาเหมือนพวกอับดุลนะ อับดุล
อับดุลเลยเหรอ
อับดุลเออเนี่ย
ครับผม
เออ
เออผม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 คิดอย่างนั้นผมคิดอย่างขำๆไง
ฮะ
เออแต่จริงๆแล้ว
เพราะนั้นตั้งแต่เทปแรกถูกปะล่ะก็ยังแบบว่าเอ๊ะยังมี question mark ในใจตลอดเวลา
ใช่ แล้วมันก็มีหลายๆร้านที่เข้าไปปุ๊บเนี่ย อย่างเช่นร้านข้าวมันไก่
ค่ะ
ตรงเยาวราชอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ไปดูร้านให้เขาว่าร้านเขาเนี่ยบ้านเลขที่นี้มันมีสัมภเวสีเยอะ
อืม อืม
เออเข้าไปผมก็รู้สึกได้เหมือนจะโดนผีอำตอนกินข้าวมันไก่
เดี๋ยว
เหมือนจะโดนผีอำ
ไอไอไอตอนท้ายผมไม่ได้บอกสัมภเวสีเยอะเพราะว่าบ้านนี้จะมีปัญหามีรอยร้าวต้องแก้
จริงเหรอ เออ
ลอยแล้ว
ต้องซ่อม
เอ
แก้ไข
แล้วมีหนี้สินสัมภเวสีไม่ได้พูด
อ
เหรอแต่ว่าผมรู้สัมผัส
แต่เราเอาไปนั่งกิน
อ่า
เออ
เออ
ป๋าสัมผัสได้
เหมือนจะโดนผีอำ
ปาสัมผัสได้
ป๋าสัมผัสได้
อ่า
ว่ามันเหมือนมีสัมภเวสี
ป่าจะโดนผีอำเออผีข้าวมันไก่อำ
เออผีข้าวมันไก่อ่ะ เออซึ่งจริงๆแล้วมันมันเขาเขาบอกผมไปคุยกับเขาข้างหลังไงว่าไอ้บ้านหลังนี้เนี่ยคือคนงานมาอยู่ก็อยู่ไม่ได้
เออ อ
อ่า
อันนี้คือผมไปคุยกับคนงาน
ื
อ๋อ
เขา
ครับ
มค่ะ
ซึ่งอาจารย์เนี่ยไม่ได้รู้ผม
มา
ค่ะ
ไปคุยกับคนงาน
อ้าวจริงเหรอ
ผมไปคุยกับคนงานไอ้คนที่ถอนขนไก่อ่ะ เออมันคนถอนขนรักแร้ทีก็ถอนขนไก่ทีนึง
นะ นั่งต้มไก่อยู่หลังบ้านนู่น
ครับผม
ครับ
อ่า
ผมก็ไปคุยเขาบอกว่าเขาอ่ะพักอยู่ที่บ้านหลังนี้แต่ว่านอนไม่ค่อยจะได้หรอก
อ่ะ อืม
คือเหมือนกับเจ้าที่แรง
อืม อ๋
อ่า
อืม
เจ้าที่แรง
ใช่
อ
มาแบบอำมาอะไรอย่างเงี้ย
จนมาถึง episode สี่ละ
อ่าสี่
ถึงตอนนี้
วันวันอาทิตย์นี้
ก็ยังจะได้แบบเจออะไรที่มันเหลือเชื่ออีก
เซ็นทรัล ศาลายาเป็นไง
เซ็นทรัลศาลายาโอ้
ล่าสุด
ค่ะ
โห
เป็นไงฮะ
ขอบอกว่าต้องให้ติดตามชมให้ดีๆครับเซ็นทรัลที่นี่เนี่ยยิ่งใหญ่มากที่สำคัญ
เห็น
อืม
สาวสวยแค่นี้เลยครับ
อ้าว
ให้ดูครับ
อ้าวเพราะสาวสวย
สาวสวยมากครับ
แสดงว่าป่าพุ่งหาแต่สาวตลอด
คือไม่คือมันบอกไปมันก็ไม่สนุกอ่ะมันต้อง
นะ
อืม
ติดตามเองไง
ให้ดูเองแล้ว
ครับ
ให้
กัน
อ่า
ดูเอาเองดีกว่าแต่ว่าผมบอกได้เลยว่าแต่แต่ละเคสที่เราเข้าไปเนี่ยน่าสนใจ
อืม
อาจารย์จะมีคำเขาเรียกว่าคำทำนายป่ะอาจารย์
ครับให้ปรึกษาหรือไงฮะ
คำอืม คำวิเคราะห์คำวิเคราะห์
ไม่ใช่ดิเออเออ
วิเคราะห์
พลัง
เป็น
คำคำ
เออ
วิเคราะห์ตัวเลข
ตัวเลข
วิเคราะห์
ออกมา
ครับ
ที่มันส่งผลเลขที่ส่งผลนะเขา
เออ คือมันเป็นคำวิเคราะห์ที่มันไปโดนใจของคนทุกทุกคนที่มันเข้าไปอ่ะ
อ่า
อืม
เข้าไปถึงใครเขาเออเหรอเฮ้ยเออเออจริงพี่เออ
เออเออ
เออเออเราจะเจอแต่อย่างเงี้ยป้อนใส่สมองเราจนทุกวันนี้เราจะบ้าอยู่แล้ว
เออ จนพี่ก็เลยพอแบบอ่ะเปลี่ยนไหมอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเอออ้าวเปลี่ยนเลย
เออป๋าไม่คิดจะเรียนเองเลยเหรอฮะ
เออ
เรียนไหมเรียนไหมมาเรียนไหมฮะ
อะไรนะครับ ผมเคยคิดหลายครั้งแล้วคุณอยู่แต่ว่าคือด้วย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 สภาพร่างกายไม่ให้
ครับผม ทำไมอ่ะเขามาเรียนก็ไม่ได้ไป
ยังไงอ่ะ
เข้าค่ายมวย
คือผมผมวิเคราะห์ตัวเองประมวลผลดูแล้วมันมันไม่รอด
ครับ
ไม่รอดขอเป็นอย่างนี้ดีกว่า นะคือ
ไม่อยากเรียน
มันไม่ใช่ไม่อยากเรียนอยากเรียนดิของดีๆใครไม่อยากเรียนบ้าเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยอยากเรียนสิ
ผมว่าป๋าเรียนได้
ไม่ก็รู้ว่าเรียนได้ไงแต่ว่าสมองมันไม่ไปไงเดี๋ยวไปดูให้เขาผิดผิดแล้วครอบครัวเขาดีๆไปดูเขาแตกแยกแล้วทำไงยุ่งตายเลยเนี่ย
แม่
เออ
มันอยู่ที่คนด้วยนะบางทีเนี่ยไปดูให้คนสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ
อืมก็ต้องรู้จริงๆแล้วไปดูเข
มัน มันต้องรู้จริงนะ
คือคือต้องมาเรียนกับอาจารย์เพราะว่าอาจารย์อ่ะเรียนเสร็จแล้วไม่ได้เรียนเสร็จกลับบ้านนะครับ
า
อืม
เรียนเสร็จแล้วเนี่ย
ไปไหนไปทับปอจ้ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ครับ
แบบเรียนเสร็จแล้วไปไหน
ใจเย็นใจเย็น
ป๋ากำมือหน่อยกำมือหน่อย
ครับผม
อันนี้
ชกหน้าตัวเองพี่
อันนี้ป๋าหันทันทีแสดงว่าไปไหนเดี๋ยวไปเรียนด้วย
เออ
ครับผม
อะไรอย่างงี้เออ
อาจารย์เขาบอกว่าติดตามด้วยเขาจะมีกลุ่มเรียนเป็นรุ่นเขาเฉพาะแล้วก็ตาม
อ่
อ๋อ
พัฒนาการไปเรื่อย
าติดตามผลงานลูกศิษย์ด้วย
อ๋อ ก็คือติดตามพัฒนาการว่าคนที่เรียนไปแล้วเนี่ยเอาวิชาไปทำอะไร
ๆใช่ ใช่ครับไม่ได้เรียนแล้วจบ ครับ ครับ
ไปในทางที่ดีไหม
อืม
ใช่ฮะ
ค่ะ
ถ้าไม่ดีบอกป๋าเดี๋ยวป๋าไปวิ่งไล่เตะมัน
ก็คือวิชาถูกไหมงงงอะไรก็มาถามเขา
ครับผม ครับผม ครับ
เออ
ครับผม ประมาณนี้
อ่า
อืม
รับรอง you never walk alone
อ่
ครับผม
นะครับ
อ่
า
ผมคิด
า
นะคะ
เอง
คิดเอง
ก็ต้องบอกว่า
พูดเองด้วย
ให้ให้ติดตามแล้วกันรายการ King of Number เป็นอีกหนึ่งรายการที่ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นโปรเจกต์
พิธีกรหล่อมากใช่ไหม
โอ้มันไม่ใช่หล่อมากหรอกพิธีกรขายขี้หน้าอย่าไปพูดดิ มันขายขี้หน้ามากเลย
ครับผม
นะครับแต่ว่ามันเป็นรายการที่เปิดมุมมองใหม่
อืม
สำหรับมันไม่ได้เป็นการยัดเยียดให้คนให้คนเนี่ยดูแล้ววิเคราะห์เอาเอง
อืม
ให้คิดเอาเอง
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นในมุมการนำเสนอที่ผมบอกได้เลยว่ามันไม่เหมือนใคร
อืม
มันเป็นแนวออกเรียลลิตี้ออกแนวเชิงสารคดี
อืม
เตรียมไหม
ใน
อืม
อ่ะ
บางตอน
เตรียมไหมผมถามหน่อยเตรียมไหม
ไม่ได้เตรียมนะ
อืม
ไม่ได้เตรียมนะมีแต่ผมเนี่ยร้อนเหงื่อแตกเลยเร่งถ่ายอะไรกันนักกันหนาถ่ายอยู่นั่นแหละถ่าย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 ป๋าถ่าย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 จนแบบขาลากอ่ะ
อันนี้คือ
โอ้โห
ระบายสดๆ ฝากบอกทีมงานไปเลย
ครับ
นั่นน่ะสิ
ป๋าเหนื่อยได้ยินไหมว่าป๋าเหนื่อยเข้าใจป๋าเหนื่อยไหมเออ
ครับผมขอระบายอึดอัดความในใจหน่อย รถรถไม่ได้นั่งนะไม่ได้นั่งนะ
เดิน
เออเดิน
เดิน หรืออะไรที่เขาให้เดินมั้ง
ครับผมค่อยเดินครับ
อ่ะ
ให้เดิน
ถึงถึงจุดนี้
เช้ายันดึกครับ
จริงๆอ่า
บี แอล เอส สามหกห้า สารสกัดจากพลูคาว ที่อุดมไปด้วยควอซิทีน ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ และต้านการอักเสบ เสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ในส่วนของมะขามป้อม ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย และต่อต้านอนุมูลอิสระ ที่สำคัญเบต้ากลูแคนจากยีสต์ช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ต้นกำเนิด และระบบภูมิคุ้มกัน และลูทีนซีแซนทีน ช่วยบำรุงระบบประสาทตา และชะลอการเสื่อมของตา สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอท สามหกห้า ว้าว หรือโทร ศูนย์หกสี่ เก้าหนึ่งห้า สี่หกสี่เจ็ด นี่แหละ คือสิ่งดีๆ ที่เราอยากส่งต่อ